ตอนนั้นพี่ไม่กลัวเหรอพี่
ก็กลัวนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมก็คิดว่าคนผิดคือไอ้คนที่ยึดอำนาจผมผมคิดอยู่แค่นั้นผมคิดว่าเราเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่เราจะต้องออกมาแสดงออกหรือปฏิเสธอะไรเงี้ยออกมาเคลื่อนไหว
อ่า แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่พี่เริ่มออกไปเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงรัฐประหารและหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งมันก็จะขมึงขึ้นมากลายเป็นพฤษภาธมิฬ
ใช่ก็คือตั้งแต่รัฐประหารผมก็ไปรวมตัวกับเพื่อนๆน้องๆที่เคยเป็นพวกเด็กค่ายอ่ะเด็กค่ายอาสาที่รามคำแหงอ่ะแล้วก็เคยมาเรียนละครกับผมใช่ไหมตอนนั้นตอนพฤษภาสามห้านี่ที่รามคำแหงนี่เป็นฐานที่มั่นใหญ่ของนักนักศึกษาที่ต่อต้านการรัฐประหารจับตัวถูกจับกันสิบห้าคน
อ๋อเหรอฮะ
ตอนนั้นจับกันแล้วก็มีการเคลื่อนไหวในรามคำแหงนี่เต็มไปด้วยสันติบาล
ตอนนั้นพี่ไม่กลัวเหรอพี่
ก็กลัวนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ตามกฎหมายเราก็ไม่ทำอะไรผิดจริงๆ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผิดเผิดอะไรหรอกผมก็คิดว่าคนผิดคือไอ้คนที่ยึดอำนาจผมผมคิดอยู่แค่นั้นผมคิดว่าเราเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่เราจะต้องออกมาแสดงออกหรือปฏิเสธอะไรเงี้ยออกมาเคลื่อนไหวก็ไปรวมกับน้องๆที่นู่นนะที่ที่รามคำแหงพวกเด็กค่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวต่อต้านการประกาศกฎอัยการศึกไปกันใหญ่ทำละครเวทีเลยเป็น
อ่า
production ขนาดใหญ่แล้วก็เล่นเดินสายเล่นอะไรเงี้ยอันนั้นชัดเจนไม่ใช่ละครใบ้แล้วมันมีชุดทหงทหารนี่ชัดกันเลยเล่นกันเปิดหน้าเล่นกันลุยกันแหลกอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงปลายปีสามสี่เราก็รวมตัวกันแล้วแล้วก็ผมก็ชวนกับเพื่อนๆว่าเรามารวมตัวกันทำเป็นกลุ่มถาวรไหม
อ๋อ
มันก็เป็นที่มาของกลุ่มกระจกเงา